เอาละครับเสียงออก มาแล้วจ้า
หลุดออกจากพ้นไปทั้งสองลำเล็กนี้ร่องน้ำแดงผู้พิดาว่าเจ้าขุนทองเจ้าขุนทองพบกับขุนราชนาวีร่องน้ำเงินฝั่งบ้านในขณะนี้ต่างคนต่างพายต่างคนต่างบี้ต่างขยี้จี้ตีกันมาขุนราชนาวีเอาละเว้ยนายช่างไพรีเกิดนอกเป็นผู้ตกแอบทำสาวเจ้าขุนทองนายช่างบุญมาทองไทยหรือนายช่างแอร์เอาละเว้ยทั้งสองลำในขณะนี้ผัดกันลุกผัดกันรับฝุ่นตลบกลบสนามออกมาจริงๆแล้วจ้า
ออกมาจริงๆแล้วจ้าฝุ่นตลบตกสนามในขณะที่เอาไว้ยังดูไม่ออกดูไม่ออกว่าใครเป็นใครไม่ว่าจะเป็นขุนราชนาวีขุนราชนาวีร่องน้ำไม่เจอใครไม่เจอมาเจอกับเจ้าขุนทองเจ้าขุนทองอยู่ร่องน้ำแดงทางอนนเอาเราไงดูไม่ได้ดูไม่ออกบอกไม่ถูกดูจากสายตาก็ยังคงต้องใส่กันอยู่ต่อไปเอาเลยขึ้นหอยปูปลาแล้วหลบไปไม่ว่าใครเป็นใครก็ต้องหลบหนีหลีกหนีเอาเลยจะหลีกหนีมันเหลือใจได้หรือไม่เอาเลยขุนราชนาวีขุนราชนาวีร่องน้ำน้ำเงินน่าจะรับมานิดๆรวมมาหน่อยๆแล้วจ้า
เอาเลยน้ำนี้เหยื่อมาในดูตามสายตาจึงไม่ออกจะบอกไม่ได้ทำนายไม่เป็นทั้งสองลำในกันถึงสโตโยกไปพายมาเอาละเว้ยต่างคนต่างบี้ต่างคนต่างจี้ต่างคนต่างหนีบินได้บินออกมาแล้ว
บินได้นั้นบินแล้วเจ้าขุนทองจะบินได้หรือไม่ได้เจ้าขุนทองอยู่ร่องน้ำแดงเอาเข้าให้เราไงว่าอย่างไรว่าอย่างไรขุนราชนาวีขุนราชนาวีจะมาจะแซงไปได้หรือไม่มาดูต้องถามที่เจ้าขุนทองอยู่ที่ร่องน้ำแดงเอาเลยขึ้นหอยปูปลาลงไปปลาหมอพันได้ก็ต้องหลบไปเลยพญาหอยพญาเต่าพญาสิงห์พญาเสือเอาเลยต้องหลบให้หลบให้มาแล้วฝีพายกระดาษ40ฝีพายกำลังมายังดูไม่ออกบอกไม่ได้แต่ดูจากสถานการณ์นี้น่าจะมีการเหลื่อมล้ำมากันเด็ดเด็ดแล้วเว้ย
เอาเลยเรือแล้วกันนี่เจ้าขุนทองทะยานมาก่อนในขณะนี้ผู้ยังไม่พายพายยังไม่อัดเต็มที่แต่ร่องน้ำน้ำเงินในขณะนี้นะขุนราชนาวีไม่ลดความพยายามมีเท่าไรออกมาใส่เต็มเกียร์เลย
เอาเลยมีเท่าไรใส่ก็เต็มเหยียดเอาเลยไรหัวไหมหัวเจ้าขุนทองไอ้หัวเจ้าขุนทองเข้าขุนทองมาปั๊บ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 เร่งความเร็วกันมาเอาเลยใครจะอยู่กันไปใครจะแซงใครจะไปเอาเลยเจ้าขุนทองดีเจ้าขุนทอง
ดี
เจ้าขุนทอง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 
ดี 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 ดี
เพื่อ
เข้า
เส้นชัย
ไทย เราต้องใช้เครื่องมือที่ทันสมัยนะครับตัดสินโดยการดูวิดีโอ
วายดูวิดีโอว่า
ปลั๊กเสียบอยู่หรือไม่
เอาละครับ ก็จับตาไปที่เรือคุ้มครับ